ลำไยไหทองคำ ทุ่มทุน เมคตัวเองเป็นสาวเจ้าเนื้อใน MV ตัวใหม่ เปิดตัวสุดปังสำหรับนักร้องสาวลูกทุ่งสุดแซ่บลำไยไหทองคำ กับ MV เพลงล่าสุดตะลึง และก็ต้องตะลึงสมชื่อเลยล่ะค่ะ เพราะงานนี้สาวลำไยทุ่มสุดตัวรับบทนางเอกสาวเจ้าเนื้อใน MV ที่เล่าเรื่องราวจากชีวิตจริง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสาวอวบน้ำหนักพุ่งมาก่อน ยอมรับกังวลมากเพราะกลัวจะไม่เซ็กซี่ถ้าอ้วนขึ้น เพราะเล่นคอนเสิร์ตกินดึกนอนดึกทำหุ่นเกือบพัง จึงต้องหาตัวช่วยมาดูแล นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์กาแฟเพื่อรูปร่าง BC Coffee คนแรกของแบรนด์อีกด้วยละค่ะ โดยจะมีงานแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่พฤหัสบดีที่ 8 กันยายนนี้แล้วนะคะ พร้อมโชว์มินิคอนเสิร์ตของลำไยด้วย ที่จะมาระเบิดความแซ่บให้ตะลึง พร้อมกันทั่วประเทศ แฟนคลับสาวขาเลาะทั้งหลาย เตรียมมาม่วนชื่นกันเด้อ